ตัดภาพมาที่พ่อ
อือหือนั่นอะไรเด้อ น้ำมัน พัดลม ใช่แล้ว นี่มันไม่ใช่พัดลมธรรมดานะครับ นี่มันคือพัดลมที่มันสามารถปรับได้ อือหือมันเป็นยังไงเนี่ย มันมีปุ่มด้วย ปุ่มนี้ไว้ทำอะไรนะ อ๋อ ปุ่มนี้ก็มีไว้เร่งความแรงนะสิ พัดลมนี้เป็นพัดลมที่ใช้ชาร์จแบตเตอรี่ อือหือ สะดวกจริงๆ ด้านในที่พ่อเรากำลังชี้อยู่นั่น ก็คือที่ใส่น้ำหอม เวลามันพัดเนี่ย มันก็น่าจะหอมอย่างแน่นอน พ่อรีวิว เออ พ่อใช้เสร็จแล้วเอามาให้แม่บ้างสิ
อือหือแม่ก็เย็นเหมือนกันเลย เยี่ยมไปเลย
เออ แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวนะ พ่อตั้งใจจะซื้อมาให้น้องไม่ใช่เหรอ
ลูกมองข้างหน้า อ่าหนึ่งสองสามยิ้ม
ตอนนี้เราก็ไปงานรับบัณฑิตน้องปาร์ตี้เสร็จแล้วนะคะทุกคน เราไปกินข้าวมาแล้วดิ
กินเข่ามาแล้วเหรอคะกินเข่า
ใช่ปาร์ตี้ได้ลูกโป่งแล้วก็ได้ของขวัญหลายอย่างเลยนะคะทุกคน
หลายอย่างเลยค่ะในกับพ่อค่ะ
นะคะเดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านนะคะทุกคนเดี๋ยวเราว้าไปตอนอยู่บ้านกัน
ตอนนี้เราจะ
เดี๋ยวเราว่าไปที่บ้านเรา
กำลังทำพี่ปันอยู่นะคะ
ว้าไปบ้านเรา
กำลังทำพี่ปันอยู่
โอเคค่ะเดี๋ยวเราว้าไปตอนถึงบ้านเลยนะคะบายถึงบ้านเลย อย่าให้อย่าให้คุกกี้เป็นของขวัญ
เย้ขอบคุณจ้า
ทุกคนคงสงสัยแล้วสิว่าพวกเราจะเดินทางไปไหน โอ้โห ถือดอกไม้ไปด้วยเลย ตอนนี้พวกเราเนี่ยก็กำลังจะเดินทางไปที่ลานเซิร์ฟสเก็ตแถวบ้านนะครับ
เราไปไหนคะเนี่ย
ซึ่งจะเป็น
ที่ลานวัดเนาะเออเป็น
ลานจอดรถนะครับใกล้ๆบริเวณวัดนั่นเองนะครับ
ลานจอดรถนะคะซึ่งไม่มีคนเลยเนาะตรงนี้ ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นนะครับ
เดี๋ยวเราไปเดินที่ลานสเก็ต
ตอนนี้โอ้โห ถึงเร็วมากๆเลยเพราะเราวาร์ปมานะครับ ตรงนี้จะเป็นลานกว้างๆของวัดนะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถมาเดินเล่นมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตได้ตามสบายเลยนะครับ อือหือน้องปาร์ตี้ถลายไปแล้ว เดี๋ยวป้าป้าขอตัวไปเล่นก่อนนะครับทุกคน งอ เดินตามพ่อ
ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็น Vlog One Day with me สำหรับน้องปาร์ตี้นะคะ ในวันรับบัณฑิตน้อยนั่นเอง ก็ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ปันกับน้องปาร์ตี้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
อย่าลืมติดตามช่องทางอื่น ๆ